สวัสดีครับฟอร์ดตัวสายลุยนะครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับฟอร์ดตัวสายลุยนะวันนี้นะครับจะพามาชมรถที่สวยงามมากๆอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับตัว Wildtrak นะครับหนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันบาทคันนี้ตกแต่ง Hamer เซ็ตรอบคันแล้วก็ช่วงล่างเปลี่ยนใหม่ล้อเปลี่ยนใหม่นะครับจะหล่อขนาดไหนไปชมกันเลยครับ ที่เห็นกันนะด้านหลังนะครับจะเป็นตัว Wildtrak นะครับราคารถหนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะครับลูกค้าที่เข้ามาชม YouTube ผมนะครับเดี๋ยวดูกันรายละเอียดทีละตัวเลยนะครับกันชนหน้าเช่นเคย Hamer นะครับก็ดีไซน์ของเขาตามสเต็ปที่รีวิวกันเลยนะครับก็จุดยึดต่างๆมีให้ สปอตไลท์นะครับไฟหน้าอะไรนะครับแข็งแรงก็ลูกค้าส่วนมากที่ใส่ก็จะเป็นแนวสายลุยนะครับต่างจังหวัดนะครับขับเข้าสวนอ, ออกทริปนะครับ ใส่แล้วมันมีประโยชน์ยังไงก็ใส่แล้วก็คือมันช่วยซับแรงกระแทกเวลาลูกค้าไปเฉี่ยวไปชนหรือว่าไปแตะ ตูดรถคันอื่นไปชนต้นไม้นะครับช่วยได้หมดนะครับก็คือเนี่ยผลประโยชน์ประโยชน์ที่เปลี่ยนไม่ใช่ผลประโยชน์ประโยชน์ที่เปลี่ยนกันชนหน้าเพราะอะไรก็ประมาณนี้เลยครับเพราะว่ากันชนหน้าไม่ได้ว่าหล่อว่าเท่อย่างเดียวประโยชน์ต้องมีเพราะว่าเขาทำออกมาแล้วว่ามันต้องได้ประโยชน์นะครับจุดยึดต่างๆเนี่ยครับเอาไว้ลากรถลากเรือเวลารถติดลมลากได้ถึง สามจุดห้า ตัน กระจังหน้ามีไว้ทำไมหล่อครับอย่างเดียวเท่สวยงามนะครับแล้วแต่ดีไซน์นะครับแล้วแต่ความชอบของลูกค้าแต่ละท่านนะครับลูกค้าท่านนี้ชอบเป็นดำตัดแดงนะครับไฟหรี่สามดวงก็ตามนี้เลยครับสกู๊ปทรงฟิตอ่ารูปม้ากระโดดก็หล่อเหมือนเดิมนะครับใส่เพื่อความเท่ความสวยงามนะครับให้มันดู match กับตัวรถนะครับเป็นขีบแดงม้าแดงหรือว่าจะทำเป็นสีอื่นก็ได้หมดเช่นกันนะครับ คิ้วไฟหน้าก็ใส่เพิ่มความสวยงามแค่นั้นเองนะครับหล่อสวยงามนะครับคิ้วล้อนะครับตัวนี้นะครับเป็นคิ้วล้อตัวนี้ปกติเป็นสีดำด้านนะครับเราตัดให้มันเป็นสีดำเงานะครับ อ่าไม่ค่อยได้เห็นนะครับเพราะว่า แล้วแต่ลูกค้าชอบผมถึงบอกว่าดีไซน์ของรถแต่ละคันอยู่ที่ลูกค้าเลือกนะครับสามารถปรึกษาผมได้หมดทำให้ได้หมดนะครับเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ ตัวล้อนะครับเลือกใช้เป็นของตัว Galaxy นะครับตัวดำนะครับตัดแดงแบบนี้เลยนะครับ เป็น Offset ยี่สิบสี่ สวยงามเพราะว่าล้อนี่จะมีหลายแบบอย่างที่ลูกค้าเข้าใจก็คือลูกค้าบอกว่ามีแนวไหนส่งให้เราดูส่งให้ดูได้หมดนะครับแล้วลูกค้าก็เลือกเอานะครับ Offset ยี่สิบสี่ เนี่ยมันจะล้นออกมานอกรถนิดนึงนะครับก็แล้วแต่ลูกค้าดูว่าความเหมาะสมในการใช้งานของลูกค้านะครับแล้วก็ยาง เอ็ม ที อันนี้บอกเลยว่าลูกค้าเข้าสวนนะครับลูกค้าเลือกแบบนี้เพราะว่าลุยได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวติดลมนะครับสายลุยต้องดอก เอ็ม ที นะครับเสียงจะดังนิดนึงแต่ถามว่าการใช้งานคุ้มค่าแน่นอนนะครับช่วงล่างกันนะครับคันนี้ใส่ปีกนกโฟมบินเดอร์ยกขึ้นสองนิ้วนะครับปีกนกช่วยอะไรนะครับไม่ใช่ใส่เท่ๆสวยงามนะครับประโยชน์ต้องมีเพราะว่าตัวนี้เราใส่แล้วเนี่ยมันปรับองศาของมุมล้อในเวลาที่เรายกในองศาจะเปลี่ยนไปมันทำให้มุมล้อมีความเที่ยงตรงมากยิ่งขึ้นหลังเราตั้งศูนย์เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวแพนไปด้านล่างนิดนึงอ่าโอเคนี่ครับตัวนี้ก็เช่นกันลูกค้าเนี่ยเน้นเข้าสวนลุยนะครับต้องมีเพราะว่าอาจจะไปเหยียบกิ่งไม้อ่าโคนต้นไม้อะไรในสวนเขานะครับก็คือหรือว่าไปลุยชายทะเลเพราะว่าลูกค้าคันนี้อ่า เอฟ ซี ด้านอ่าภาคใต้นะครับก็คือกันแข้งตัวนี้ช่วยได้นะครับเวลามีอะไรกระเด็นเข้าใต้ท้องเครื่องนะครับสามารถกันนะครับไม่ให้โดนตัวเครื่องเราได้นะครับถัดมานะครับบันไดข้าง ก็จะรีวิวกันหลายรุ่นหลายสไตล์นะครับคันนี้เลือกใช้เป็นของ Hamer สวยงามใช้งานได้จริงแข็งแรงเหยียบนะครับเหยียบได้มีการลื่นนะครับแล้วก็มีจุดต่างๆนะครับที่ทำให้มันดูมีความสวยงาม match กับตัวรถนั่นเองนะครับส่วนลายข้างรถคันนี้ลูกค้าไม่ติดนะครับเพราะว่าบอกชอบสาย clean จัดให้แบบนี้เบ้ารองมือเปิดคิ้วกันสาดนะครับมีให้นะครับทุกคันแถมให้อยู่แล้วนะครับสวยงาม มาชมด้านหลังกันนะครับด้านหลังคันนี้มีมีมีเพิ่มเติมนิดนึงดูนะครับปกติ Wildtrak เนี่ยเขาจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับคันนี้ลูกค้าบอกว่าผมอยากได้สีดำนี่แหละถึงบอกว่าแต่งรถไม่จำเป็นต้องเหมือนใครเหมือนตัวคิ้วล้อเนี่ยครับลูกค้าอยากได้สีดำเงาก็ทำให้ได้หมดนะครับเราทำให้ได้หมด แล้วแต่ลูกค้าชอบแบบไหนเลยนะครับอีกอย่างนึงนะครับลูกค้าบอกว่าผมลุยแล้วก็ผมจะวิ่งวิ่งบนถนนเร็วด้วย เราก็ใส่บังโคลนให้เพราะว่าบังโคลนนี้ช่วยในเวลาที่ลูกค้าขึ้นมาจากถนนที่มันเป็นลูกรังที่โคลนนะครับมันสามารถป้องกันเวลามันกระเด็นเนี่ยมันจะไม่โดนรถด้วยแล้วมันจะไม่กระเด็นโดนรถข้างหลังด้วยตรงนี้ช่วยได้นะครับกันอ่าขี้โคลนกระดีดอ่า <laughs> ขี้โคลนกันก้อนหินกระเด็นจากยางนะครับอ่าถัดมาด้านหลังนะครับที่เห็นกันก็คือคิ้วนะครับไฟท้ายก็ใส่เพื่อความสวยงามเพราะว่าโดยทั่วไปมันไม่มีมันก็จะดูเรียบๆพอใส่ปุ๊บมันก็จะเห็นมีเส้นสายเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเพิ่มความสวยงามฝาท้ายเช่นกันใส่แล้วดูหล่อนะครับเพราะว่าจะเขียนว่า เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับเพิ่มมิติในการมองจากด้านหลังมาเนี่ยให้มันดูรู้ว่ามันคือ Ford นั่นเองแล้วก็วาล์วโลโก้ให้ใหม่นะครับมันวาล์วโลโก้แล้วมันโชว์โลโก้ Ranger ตัวนี้ปกติมันจะเป็นเรียบๆนะครับจะไม่มีเลยนะครับมันก็คือพอใส่เข้าไปปุ๊บก็จะรู้คำว่า Ranger นั่นเองนะครับ ส่วนตัวที่ขาดไม่ได้อีกอย่างนึงก็คือกันชนท้ายนะครับรุ่น Nova ตัวนี้นะครับก็คือเป็นรุ่นท็อปของเขาเลยนะครับก็เหมือนเดิมประโยชน์ต้องมีเราถึงใส่นะครับสวยงามต้องมีเราถึงใส่นะครับมีทั้งสองอย่างนะครับคันนี้ใส่ปุ๊บ ลูกค้าจะไปลากรถลากเรือนะครับอยู่ภาคใต้อยู่ในสวนเอาไว้ลากอ่า ลูกลูกพ่วงเอาไว้ขนของได้หมดลากรถลากเรือลากอะไรแป้นเหยียบต้องมีนะครับเหยียบแล้วกันลื่นต้องมีนะครับใส่ปลั๊กไฟอ่ามีไฟส่องสว่างด้านท้ายนะครับ แถมตัวนี้ไฟถอยจะอยู่อ่ามุบเข้าไปด้านในเวลาถอยชนอะไรเนี่ยก็จะไม่โดนไฟนะครับก็ป้องกันได้แน่นอนแล้วก็ กันชนหลังมีความแข็งแรงมากจะถอยแตะต้นไม้หรือว่าคันหลังมาชนถ้าไม่แรงจริงไม่ถึงตัวรถแน่นอนนะครับแข็งแรงนะครับจุดยึดใจเซ็นเซอร์มีครบเลยนะครับโอเคนะครับนี่ก็คือเป็นตัวที่ผมมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมนะครับสำหรับ YouTube ฝอยโตนะครับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถแต่งรถสวยๆอยู่นะครับ ถ้าคันนี้ไม่ถูกใจดูหลายหลายคลิปวิดีโอที่อยู่ในวิดีโอของ YouTube ผมเลยนะครับหรือว่าอยากชมคันไหนเป็นพิเศษบอกได้เลยนะครับเดี๋ยวจัดให้มาชมกันนะครับก็ยังไงก็ขอขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาชมทุกท่านนะครับก่อนจะ ดูคลิปนี้จบแล้วยังไงกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้มีคลิปใหม่ๆมาแล้วจะได้เด้งหาลูกค้าเลยนะครับหรือว่าลูกค้าท่านใดสนใจแบบนี้ก็ inbox มาได้เลยนะครับกับฟอร์ดตัวสายลุยหรือว่าสนใจไม่ไหวแล้วรอไม่ไหวก็โทรมาเลยครับศูนย์ แปด เก้านะครับเจ็ด แปด ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด เก้าครับเจ็ด แปด ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด ห้าฟอร์ดตัวสายลุยครับสวัสดีครับ
Speeding, breakneck, weaving, A slap, speeding, big checks, cop that, grab that, speeding.